สวัสดีครับ นี่คือการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในแมตช์ระหว่างเลสเตอร์ ซิตี้ทีมอันดับที่ สิบสอง ของตาราง ที่เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีจ่าฝูงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเกมระหว่างเลสเตอร์ ซิตี้และเชลซีในแมตช์นี้จะลงเตะกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ในเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกาหรือว่าเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย โดยผลงานในนัดล่าสุดเลสเตอร์ ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์ พวกเขาเพิ่งจะบุกไปเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยทำให้จากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดเลสเตอร์สามารถเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัด เสมอไป สาม นัด และแพ้ไป สี่ นัดมี สิบห้า คะแนน โดยยิงไปได้ สิบหก ประตู เสียไป สิบแปด ประตู และรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเชลซีของโทมัสทูเคิลในนัดที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเบิร์นลี่ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และทำให้จากการลงเล่น สิบเอ็ด นัด เชลซีสามารถเก็บชัยชนะไปได้ แปด นัด เสมอไป สอง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัดมี ยี่สิบหก คะแนน โดยยิงไปได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู เสียไป สี่ ประตู และพังงาดขึ้นเป็นจ่าฝูงแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดย Head to Head ห้านัดก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่พบกันเลสเตอร์ซิตี้นั้นเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด เสมอกันไป หนึ่ง นัด และเชลซีสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด โดยสถิติที่น่าสนใจคือเลสเตอร์ซิตี้นั้นไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้แล้วถึง สี่ นัดติดต่อกัน โดยแบ่งเป็นเสมอไป สาม นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัด ส่วนเชลซีพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว แปด นัดติดต่อกัน โดยแบ่งเป็นชนะ หก นัด เสมอไป สอง นัด โดยรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเบรนแดน ร็อดเจอร์ พวกเขาน่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล กองหลัง สาม คนได้แก่เวสลีย์โฟฟาน่า จอนนี่ อีแวน และโซยุนชู วิงแบ็กขวาเป็นริคาโดเปเรล่า วิงแบ็กซ้ายเป็นทิโมธีคาซานเย่ กองกลางสองคนได้แก่ยูริติลมอง และบูบากาลีซูมาเล่ กองกลางตัวรุกเป็นเจมส์แมดิสัน ส่วนกองหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้ที่จะจับคู่กับอีเฮียนาโช ส่วนเชลซีภายใต้การคุมทัพของโทมัสทูเคิล พวกเขาน่าจะมาในระบบเก่งอย่างระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้ กองหลังสามคนได้แก่อันเดรสคิตเตนเซน ติอาโกซิลวา และอันโตนิโอลูดิเกอร์ วิงแบ็กขวาเป็นลีเจม วิงแบ็กซ้ายเป็นเบนชิเวล กองกลางสองคนได้แก่เอ็นโกโลกองเต้และจอร์จินโย ส่วนแนวรุกทางฝั่งซ้ายเป็นเมสันเมาส์ แนวรุกทางฝั่งขวาเป็นไคฮาแวร์ตและกองหน้าตัวเป้าเป็นโรเมลูลูกากู ซึ่งเมื่อดูจากขุมกำลังนักเตะ เชลซีนั้นมีขุมกำลังที่ดูจะเหนือกว่าเลสเตอร์อยู่พอสมควร แต่เลสเตอร์นั้นมักจะเล่นได้ดีเสมอยามที่ต้องพบกับเชลซี อีกทั้งในครั้งนี้ยังเป็นการที่เลสเตอร์ซิตี้ได้ลงเล่นในบ้านของพวกเขาอีกด้วย แต่ด้วยฟอร์มของเชลซีที่ค่อนข้างร้อนแรงสวนทางกับเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากทำให้คาดว่าผลการแข่งขันในแมตช์นี้น่าจะออกมาในรูปแบบที่ค่อนข้างสูสี และมีสิทธิ์ที่จะเสมอกันสูง แต่ถ้าจะให้มองถึงชัยชนะยังไงก็ต้องมองไปที่เชลซีที่กำลังฟอร์มร้อนแรง น่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในแมตช์นี้ แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คิดว่าเลสเตอร์ซิตี้หรือเชลซีใครจะเป็นฝ่ายชนะ และผลการแข่งขันในแมตช์นี้จะออกมาเป็นยังไง ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ